สวัสดีเช้าวันพฤหัสครับ นี่เมื่อกี้ไปวิ่งมาแล้วหนึ่งโล แล้วก็ตอนนี้ก็เดินหาของเล่นละ ดมนู่นนี่นั่น แล้วก็เขาไปตรงป่ารกๆ ตรงที่หมาจรเขาอึกันเนี่ย เขาก็ไปอึเรียบร้อยละ เตี้ยเขาก็จะอึค่อนข้างจะตรงเวลานะคะ ในตอนเช้า ไม่ไม่ได้ตรงเวลาเป๊ะหรอกแต่ว่าจะอึเช้าแทบทุกวัน นี่ ต้องให้อาหารเขาตรงเวลาทุกมื้อ แล้วก็เป็นอาหารที่เหมาะกับอายุของเขาเนี่ย คุณภาพดีหน่อยอ่ะ ก็จะทำให้เขาแบบว่า เออแบบเป็นเวลา เออขับถ่ายดีก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ สวัสดีครับป้าแดงครับน้องเต้าหู้อยู่ดูอะไร
เมื่อวานนี้แจ๊คเข้าให้ดูดูดูเตี้ยนอน มันเข้าไปได้
เนอะ เข้าไปที่ไหน
ไม่รู้ เขาเห็นในในรูปในโทรศัพท์
ทักน้องแค่นี้เองเหรอลูกเหรอ เออ ไม่ค่อยอยากจะเล่นกับมะหมาเลยเนี่ย หาแต่จะเล่นกับสรรพสัตว์อื่นๆ มามีไปหยิบน้ำที่รถกันลูกแป๊บนึง หยิบน้ำให้หนูแหละ มามีลืม ไปะปะดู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 เขา ดูเขา อ่ะ งั้นรอนะ นั่งรอตรงนี้นะ ไม่ไปไหนนะ รถอยู่ตรงนี้เลยค่ะ แล้วเขาก็อยู่ตรงนั้น เออ รอ เก่งมากลูก เก่งมากครับ รอหมามีเหรอ แต่ไม่ยอมไปด้วยอ่ะแต่นั่งรอโอเคอ่ะไป <laughs> กลัวกลัวต้องกลับบ้านไม่ยอมไปใกล้รถในเวลานี้หรอก ขุดขุดทรายเล่นแล้วครับ ตอนนี้ครับ อืม หาอะไรลูกหืมเอาใหญ่เลย เอาใหญ่เลย ขุดนิดหน่อยพอลูก อย่าให้มันตะกุยนะ เออ เอาเข้าไป เอาเข้าไป <laughs> หาอะไรอ้าวอ้าวพอแล้ว เดี๋ยวของเขาเละอืมขุดเพื่อนั่ง โอ้โห ดูหน้าสิมอมแมมเลย หน้าเลอะทรายเลย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าตาลูก ทำไมอะลูก ฮะ หนูเป็นเป็นยังไง มันร้อนเหรอ หรือว่ามันหนาว อากาศมันจริง ๆ แล้วมันเย็นนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เย็น มันมันมีความแอบอบอ้าว เดี๋ยวมามีถอดเสื้อให้ไหมล่ะ ฮะมามีไม่รู้เลยว่าหนูร้อนหรือหนาวเนี่ยมามีรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะแบบอุณหภูมิกำลังดีเลยนะ ไม่ร้อนไปไม่หนาวไป อ่ะงั้นเดี๋ยวถอดเสื้อแล้วกัน นั่งนั่งเพื่ออะไรอ่ะ งง <laughs> รู้แล้วเมื่อกี้เขาขุดอะไร เขาได้กลิ่นเหมียวเหมียว ที่เมื่อกี้นั่งอยู่ตรงนั้น แล้วก็พอเขามาเหมียวก็หนีไป เขาก็เลยไปขุดเพื่อนั่งรอ หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าลูกมันเป็นอย่างนั้นใช่ไหมมันมีก็ไม่แน่ใจอ่ะ เออที่ไปขุดนั่งทรายอ่ะอาจจะถอดเสื้อให้แล้วนะ ไม่ร้อนแล้วนะไปวิ่งเล่นกัน ไม่เอาลูก ไม่ทำร้ายเหมียวเหมียวครับ อืม ดูที่เหมียวเขานั่งน่ารักเลย เออเอาเข้าไปแล้ว เออ